รุ่นใหญ่ในวงการบันเทิง นกจริยาแอนโฟเน่ เคลื่อนไหวทันทีหลังทราบข่าวพระเอกต่างช่อง เอส กันตพงศ์ วูบหมดสติกลางงาน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับช็อกเอส กันตพงศ์โดนหามส่งโรงพยาบาลกะทันหัน จู่ๆเกิดเป็นลมหมดสติกะทันหันระหว่างที่ได้ออกงานอีเวนต์ ซึ่งขณะนี้ทางด้านเอส กันตพงศ์อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ส่วนงานทั้งหมดที่รับไว้ก็ต้องยกเลิกไปทั้งหมดทั้งในและต่างประเทศ และทางด้านผู้จัดการส่วนตัวเอส กันตพงศ์ได้ออกมาเผยอาการเอส กันตพงศ์ก่อนวูบกลางงาน หลังทีมงานได้เล่าให้ฟังว่าก่อนเอส กันตพงศ์วูบหมดสติมีอาการหน้าซีดและจู่ๆก็หมดสติ ล้มลงที่พื้นแต่โชคดีที่คนข้างๆคว้าศีรษะไม่ให้กระแทกพื้นได้ทัน ขณะนี้ทางด้านเอส กันตพงศ์อาการล่าสุดยังคงที่และขณะนี้เอส กันตพงศ์เตรียมย้ายโรงพยาบาลจากที่เดิมไปอีกที่หนึ่งแล้ว ล่าสุดทางด้านนกจริยาเคลื่อนไหวหลังทราบข่าวเอส กันตพงศ์วูบหมดสติกลางงาน ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวโดยทางด้านนกจริยาได้โพสต์รูปภาพของเอส กันตพงศ์พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องและครอบครัวนะคะ คุณพระคุ้มครอง แข็งแรงขึ้นไวๆ